3 4 เจมอเตอร์เทรดสู้สู้เจมอเตอร์เทรดสู้สู้เจสู้สู้
เอาเข้ารายการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเก๋ค่ะ
ครับ
แล้วก็เจมอเตอร์เทรดของเราจ้า
โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีคุณภาพเกรด A ครับ J Motor Trade ตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์จากบางนามุ่งหน้าสู่อ่อนนุชเลยซอยศรีนครินทร์30 มานิดนึงเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับจะเจอกับตลาดรถยนต์ AP เราอยู่กลางตลาดเลยมีโลโก้ J Motor Trade อยู่ข้างบนก็ไป
ใช่แล้วนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะอย่างแรกกดถูกใจกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะสำหรับโชว์รูมรถของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถยนต์มือสองคัดสภาพเกรด A จริงๆมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายค่ะรถทุกคันของเราเป็นรถคัดสภาพเกรด A ไม่มีการชนหนัก
พลิกคว่ำ
นะคะ น้ำท่วม
ทำไม
ไฟไหม้นะคะ
จะบอกจมน้ำ
ตัดต่อดัดแปลงไม่มีอย่างแน่นอนนะคะถ้าตรวจเจอยินดีคืนเงิน 100% ค่ะและพิเศษวันนี้นะคะกับโปรเดือน 8 ปังปังปัง
ปังปังปังด้วย
นี่
โอเค
นะคะ
โปรเดือน8เอาง่ายๆโปรเดือนนี้เรามีความพิเศษคือสำหรับผู้ที่ซื้อรถจองรถในวันนี้นะวันที่1ถึงวันที่7เราจะได้โปรโมชั่นแบบว่าผ่อนเริ่มต้น888 บาท โอ้ ทำตกใจเสียงดังมาก ตกใจพิธีกรกู เมื่อกี้นกหงส์หยกบินผ่านหรือเปล่า
ก็ตื่นเต้นไงนะคะ
อ่ะ และสำหรับผู้ที่มีใบจองนะครับนั่นคือจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7เลยแล้ววันที่8เนี่ยเรามีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันด้วยในไลฟ์สดเนี่ยก็คือหรือจะเป็นเสาร์หน้าคือเสาร์หน้า
8 เดือน 8
ใช่8เดือน8ครับเอาใบจองเนี่ยมาส่งในไลฟ์สดเลยหรือว่าติดต่อเข้ามาที่ เจ้าหน้าที่ของเราคุณจะได้โปรโมชั่นไปเป็น
8 บาทเดี๋ยวลูกค้างงอะไรนะให้ตังค์8 บาทแล้วเปล่า
ไม่ใช่
นะคะจากที่ว่าผ่อนเริ่มต้น888 บาทเท่ากับว่าคุณจะเหลือผ่อนเพียงแค่
8
8 บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็รวมไปถึงค่ะเครดิตดีฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะฟรีในที่นี้ต้องบอกเลยนะว่าฟรีจริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยฟรีดาวแต่ว่าเดี๋ยวต้องเสียนู่นเสียนี่ยิบย่อยนะคะของเราฟรีดาวค่ะนะคะประกันภัย
ฟรี
นะคะค่าจ่ายค่าโอน
ฟรี
นะคะขัดเคลือบแก้ว
ฟรี
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
ฟรี
สปาตัวรถ
ฟรี
พนักงานขาย
ไม่ฟรี
เดี๋ยวว่าจะบอกว่าฟรีด้วย
เกือบแล้ว
นะคะคือฟรีทุกรายการนะคะดูแลรถให้คุณอย่างดีด้วยนะคะใครสนใจก็สามารถที่จะ inbox ได้แต่ใครที่บอกว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเอ๊ะเอารถคันไหนดีนะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะชอบหลายคันเหลือเกินนะคะ
วันนี้เรามีมาแนะนำเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นคืออันนี้คันนี้อันนี้คันนี้โอเคจบเบื้องต้น
ใช่ไปเริ่มพ่อปิดรายการ
นะเดี๋ยวขอแนะนำคร่าวๆกันก่อนแล้วกันวันนี้เรามีมา4รุ่น
ใช่มีสี่รุ่น
นะคะ รุ่นแรกเลยนะคะกับแบรนด์ยอดนิยม
แบรนด์ยอดนิยม
Honda City 1.5 V Plus ค่ะนี่
มีแมลงมาด้วยเลย
พึ่งปะพึ่งปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พึ่ง
อยากออกรายการก็ไม่บอก
นะคะ นี่คันนี้นะคะจะเป็นรถปี 2017 ค่ะ ดูใหม่มากนะคะ
เป็นฟูวีเลยสี
เป็นสี
เทา
เทาเหรอ
น่าจะเทาแล้วมั้ง
เนาะออกเงินเงินเทาๆค่ะ
เทาอ่อนเงินเงินเทาเทา ไป
ตัวนี้คือดูโฉบเฉี่ยวนะมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะไฟหน้าก็มีไฟตัดหมอกด้วย
มีไฟ daylight ด้วยนะ
น่านี่เป็นเส้นๆ Daylight LED ล้อแม็กเป็นแบบเดิมๆนะคะจาก Honda เลยค่ะ
ตรงนี้ เป็นเส้นๆใช่ใช่ ซูม ล้อแม็กจากโรงงานเลยครับ
ใช่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุญแจเป็นแบบ keyless
Keyless
<laughs> มันต้องเป็นช่วง keyless นะคะ
Keyless
ก็คือสามารถที่จะ
มันเหมือนขี้เล็ดเนาะ
keyless
โอเค
อุตส่าห์มี S ให้แล้วนะคะ
โอเคโอเค
คือตรงนี้เขาก็จะมีเป็นแบบปุ่มสามารถที่จะไว้กดล็อกประตูก็ได้บางทีคุณกุญแจคุณอยู่ในกระเป๋าเนี้ยล็อกประตูหรือว่าปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้แค่โฉบด้านนอกนะคะ ให้ดูรูปทรงตัวรถก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในตัวรถกันมา
ลองเข้าด้านนู้นเลยเดี๋ยวผมขึ้นด้านนี้อธิบายให้ดู อะไรเนี่ย
มาค่ะ ด้านในตัวรถของเราโอ้โหเบาะหนังขีดแดง
เป็น เบาะ แยกเล่นหมดเลยเหลือจะเหลืออะไรให้ผมเล่นเนี่ย เป็นคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วมีบลูทูธให้ด้วยนะ ได้แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็จะมีวิทยุหน้าจอให้ด้วย ไม่แน่ใจมีเนหรือเปล่า น่าจะมีช่อง HDMI ให้ด้วยครับอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมแกะให้ก่อน เอาว่าเปิดตรงนี้แหละ ยังไม่อยากงัดมากงัดไม่ค่อยเป็นมี HDMI กับ USB ให้ด้วย อันนี้เป็นปุ่มแบบว่า keyless นะ ตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับนี่เป็นเรือนกระจกอาจจะมองไม่เห็น จริงๆเนี่ยน่าจะต้องลองสตาร์ทนะมีกุญแจอยู่ฝั่งนู้นไหมคุณตากล้อง มีครับมีอ๋อโอเค
เหยียบเบรกเลยค่ะตากล้องเหยียบเบรก
เหยียบเบรกตากล้องเหยียบเบรกสิ
เหยียบเบรกโอเค
สุดยอด
แล้วก็ซูมรองเท้าตากล้องนะคะ
นี่ใช้ตากล้องด้วยเราขึ้นฝั่งนี้
ค่ะ
นี่เห็นไหมพอหน้าจอขึ้นปุ๊บนี่อย่างนี้เลย ช่วงโหลดรอแบบนี้กดเมนู คันนี้รู้สึกว่าคันนี้จะยังไม่มีเนนะครับไม่ได้มีเนให้คันนี้ไม่มีเน กดก่อน ไม่มีโอเคแต่มี Phone Link ให้มีแอร์ดิจิตอลให้ครับนี่
แอร์ปรับองศาลงนิดนึงได้ไหมคะสักประมาณ28 20อะไรแบบนี้นะคะนี่จะให้ดูว่าแอร์ของเราจะเป็นรูปแบบ soft touch ด้วย
Soft touch soft touch soft touch
ใช่สัมผัสเบาๆค่ะ
ข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้ได้เบาะหนังด้วย ทีนี้เราไปดูด้านหลังดีกว่าให้คุณเก๋แนะนำด้านหลังบ้าง
ด้านหลังนะคะถือว่ากว้างเลยแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะได้ลำโพงทั้งหมด8ตำแหน่งนะคะ8ตำแหน่งด้านหน้า4ด้านหลัง4นะคะ4จุดทั้งสองฝั่งจะสังเกตเลยอ่ะง่ายๆจะอยู่ตรงประตูนะคะ นี่อย่างละ2ทั้ง4ประตูเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องเสียง ด้านหลังนั่งสะดวกสบายค่ะ แล้วตัวนี้เป็นรถปี 2017 สภาพยังดูใหม่อยู่เลยนะ ได้เบาะหนังไปด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้อย่างที่บอกเลยนะคะ ตอนนี้เรามีกับโปรเดือน 8 ปังปังปังค่ะ จองรถแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 ค่ะคุณหาคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 3,888 บาทเท่านั้นค่ะนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราพาไปดูท้ายรถซิว่าจะจุของเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน อันนี้มีกล้องนะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังนะคะ
มีกล้องมองหลังนะครับนี่
ใช่ กว้างเลยแหละ
ไม่เชื่อ
ในส่วนของแบบไม่ต้องไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
โอเคโอเค
ไม่เล่นแล้วอย่ามาหลอกล่อเราเราจะไม่เล่นนะคะเดี๋ยวก็อุ๊ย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 เดี๋ยวก็มาอีกนะคะอุ๊ยเดียวอะเอาไปใส่สลายอุ๊ยเลย
โป๊ะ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  ค่อนข้างกว้างถึงจะเป็นซิตี้ก็เถอะคือสามารถใส่ถ้าดูในรีวิวหรือคลิปที่ผ่านมาเรามีคลิปรีวิวอยู่มันจะใส่กระเป๋าแบบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เลยนะ
ใช่นะคะ
คือกว้างมากอยู่ เอ๊ะคันนี้เติม E85 ได้ด้วย
ใส่ของ ใช้ E85 ได้
กระแดม ประหยัดสุด
คือจะบอกว่าคันนี้เราเคยไปรีวิว Battle แล้ว
ๆใช่
นะคะลองไปดูคลิปได้หรือว่าไปดูในช่อง YouTube เราก็ได้
ใช่แล้ว
นะคะเรามีช่อง YouTube ให้คุณแบบไปดูคลิปรีวิว เปรียบเทียบรถ
YouTube J Motor Trade ใช่
ใช้ของเราอย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
นี่นะคะอย่างที่บอกใครสนใจคันนี้นะคะก็สามารถ inbox ค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินของเราได้นะคะหรือผ่าน LINE @j Motor หรือโทรมาได้ที่หมายเลข
0611199789 ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่จองตั้งแต่ช่วงวันนี้จนถึงวันที่ 7 ค่ะเก็บใบจองของคุณไว้ให้ดีแล้วก็การไลฟ์สดวันพฤหัสไม่ใช่วันพฤหัสวันเสาร์หน้าฉันไปพฤหัสได้ไงวะ วันเสาร์หน้าวันที่ 8 เดือน 8 ค่ะนะคะช่วงการไลฟ์สดคุณสามารถที่จะส่งใบจองหาแอดมินของเราเพื่อรับสิทธิ์ผ่อนเริ่มต้น 8 บา
ย้ำว่าในช่วงไลฟ์สดนะครับ
ท ไลฟ์สด
อย่าลืมติดตามไลฟ์สดด้วยถ้าคุณไม่เข้ามาไลฟ์สดเท่ากับคุณสละสิทธิ์นี้ทันที
ไลฟ์สด ใช่แล้วนะคะต้องมาแสดงตัวตนนะเพราะเดี๋ยวเราอาจจะมีกติกาบอกว่าใครส่งเรียบร้อยแล้วพิมพ์คำว่าส่งแล้วมาอะไรแบบนี้นะคะแคปหน้าจอแคปหลักฐานการไลฟ์สดของเรามาด้วย
ใช่ ใช่ แต่ก่อนอื่นเลยคุณรีบเข้ามาจองก่อนมาจองก่อน
จองก่อน ใช่ อย่างอื่นมาดูรถก่อน
มาจองก่อนมาเลือกรถก่อนมาเลือกรถก่อนแต่ถ้าไม่เลือกก็ได้จองเลยก็ได้นะ
ใช่แล้วนะคะ ได้นะคะมาต่อกันเลยค่ะใครที่แบบว่าอยากได้รถเป็นแบบรถอีโคคาร์ทรงซีดาน4ประตูค่ะ
เราได้แบรนด์แบบว่าแบรนด์ตลาดไปละอันนี้เป็นแบรนด์ตลาดใหม่
อันนี้แบรนด์ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ใช่
อันนี้แบรนด์ตลาด
โอ้โห เดี๋ยวโดนฟ้องนะ
ก็ไม่รู้เห็นบอกแบรนด์ตลาดอ่ะมาค่ะคันนี้
อันนี้คนอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยคุ้นชื่อกับอันนี้หรือว่าอาจจะคุ้นชื่อแต่ว่าเป็นแบบในรูปลักษณ์
แต่ช่วงหลังที่สังเกตมา2 ปีหลังเนี่ยเขามาแรงมากเลยนะรถอีโคคาร์
แล้วนี่ครับ จากข้อมูลของ
ยอดจองพุ่งเยอะอะ
ยอดจองเนี่ยอยู่อันดับ2หรือ3ไม่รู้นะของแบรนด์นี้แบรนด์ซูซูกิเลย
ใช่
ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยจองอันดับ3เลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่
ข้างบ้านก็ออกมานะคะ
ข้างๆบ้าน
ทำไมรู้ป่ะทุกวันอ่ะก่อนจะออกมาทำงานต้องเข็นรถซูซูกิเจ็ตก่อนถึงจะได้เอารถเองออกทุกทีเลย
จอดขวางหน้าบ้าน
ใช่
โอเค คือแบรนด์นี้มันจะเป็นแบบว่ารถที่แบบว่าทรงเนี่ยแบบจะได้แบบขนาดค่อนข้างแบบใหญ่ แล้วก็แต่ว่าเครื่องเขาอ่ะจะเป็นมาตรฐานสำหรับทุกรุ่นเลย ทุกรุ่นที่ซูซูกิออกมาเครื่องจะอยู่ที่ 1.25L
ใช่สำหรับรถอีโคคาร์
คือ ใช่มันค่อนข้างประหยัดมาก คือหลังจากเรา test มาแล้ววิ่งในกรุงเทพและปริมณฑล อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1บาท30 สตางค์บวกลบอยู่ที่ค่าน้ำมันด้วย แล้วก็อยู่ที่ระยะเวลารถติดด้วย แต่ประมาณนี้แหละวิ่งมาแล้วทั้งซูซูกิตัวนี้แล้วก็ซูซูกิตัวอื่น แต่วันนี้เราเอาซูซูกิเซีย RS มาให้ได้ดูกัน
ใช่แล้วค่ะ แต่บอกก่อนนะว่า RS หรือว่าตัว Suzuki Ciaz เนี่ยก็ไม่ได้ว่ามีสีเดียว บางคนคิดว่าเอ้ยมีแต่สีดำหรือเปล่า
นะ
เผื่อคนอื่นแบบว่าอยากได้สีขาว มีนะคะ ลองทัก inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยค่ะ
บอกได้เลยว่าเราเนี่ยมีแทบจะทุกสีอยู่แล้วคือเป็นรถเป็นโชว์รูมรถมือสองที่มีเซียสเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเป็นซูซูกิที่มีหลากหลายสีมาก บอกเลยลองเข้ามาเลือกได้
ใช่นะคะ
แทบจะเป็นมือหนึ่งอยู่แล้ว
สีม่วงอ่ะสีม่วง
สีม่วงรู้สึกสีม่วงออกไปแล้วมั้ง
สีม่วง
เอ้ยยังสีม่วง
เสียสีม่วง
อ๋อ อันนั้นมันเซเลริโอใจเย็น ไป
นะคะอ่ะมาดูตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ส่วนตัวกุญแจจะเป็นตัว keyless ค่ะนะคะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จากประตูได้เลย
เชิญครับ
นะคะเข้ามาด้านใน กุญแจจะเป็นแบบนี้นะคะ ซูซูกินะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ push start สามารถที่จะเหยียบเบรกแล้วก็กด start ได้เลย นี่ ลมแรงมาก
บอกเลยว่าซูซูกิเนี่ย แอร์เย็นมาก
นะคะ ตัวนี้ใช่นะคะ จะได้เป็นตัวเบาะหนังไป แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ touch screen นะคะ มีตัว navigator ด้วย ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เห็นไหมคะ นี่เป็นระบบ navigator ระบบ นำทาง วิทยุนะคะ การแบบรับสายวางสายหรือว่าโทรออกผ่านตัวบลูทูธของตัวรถได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็นตัว multifunction ค่ะ ปรับโหมด ปรับ volume นะคะหรือว่ารับสายวางสายอย่างที่บอกนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวแอร์ตัวนี้จะเป็น manual นะคะ ตัวแอร์เป็น manual
manual อะไรดิจิตอล
ดิจิตอลเหรอ
ดิจิตอล
อ่ะดิจิตอลไม่ใช่เป็นปรับเหรอทำไมถึงเรียกว่าเป็นดิจิตอลน่ะ
ดิจิตอลคือมันจะมีตัวเลขอย่างนี้
แค่เนี้ยบอกเป็นดิจิตอล
ใช่ ถ้าเป็นแบบปรับเนี่ยมันจะไม่มีตัวเลขโชว์ มันจะเป็นแบบว่าหมุนเป็นตารางแก๊ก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 อย่างนี้
อ๋อ
โอ้โห
เราเข้าใจคิดว่าดิจิตอลมันต้องล้ำกว่านี้ไง มันแบบ
เอ้ย เอานะด้วยรถอีโก้คาร์มีดิจิตอลก็ดีแค่ไหนแล้วแต่ถึงจะเป็นดิจิตอลหรือไม่ดิจิตอลนะ
แต่หนูว่ามัน
ผมลองมาทั้งสองรุ่นแล้ว แอร์ซูซูกิจะเย็นมาก จะ scratch แผ่น scratch แอร์ทำไมเนี่ย
นะคะด้านในค่ะก็จะเป็นโทนสีดำมีแอร์แบ็กคู่นะคะอ่ะซูมค่ะเดี๋ยวอย่ามองที่ฉันแอร์แบ็กคู่นะคะ
เปิดแรงๆ ไม่ถ้าคันนี้คือคันนี้เป็น Suzuki RS คุณจะได้
ค่ะ
Airbag คู่ แต่ถ้าคุณเป็น
ค่ะ
Suzuki RS Plus เก๋ คุณจะได้ Airbag 4 ใบ
สี่ใบจ้ะนะคะ
ใช่ ต้องบอกอย่างนี้ เป็นไง
ได้แอร์แบ็กคู่นะคะ แล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะตัดกับวัสดุสีเงินนะคะ ตรงคอนโซลแล้วก็ ประตูด้านข้างอะไรคะ
เบาะหลังนิ่มมากเลยอ่ะมันเด้งสุดๆเลย
<laughs> เด้งดีใช่ไหมคะ
มันเด้งอ่ะ
เด้งดีแล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยจะได้ลำโพง4ตำแหน่งด้านหลังมีไหมคะ
ด้านหลังมี2ตำแหน่งครับ
เท่ากับว่ารถคันนี้จะได้ลำโพงทั้งหมด6ตำแหน่งนะคะก็คือตรงด้านหน้านะคะจะมีด้านข้างหรือดูที่ตรงนั้นก็ได้นะด้านข้างแล้วก็ด้านบน ของประตูโซนด้านหน้านะคะ นี่ด้านโซนด้านหน้าจะเป็น4ตำแหน่งและด้านหลัง2ตำแหน่งค่ะ
แต่ถ้าคุณซื้อ
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้า
Suzuki CSRS พัดเก๋คุณจะได้ไมโครโฟนในรถอีกหลอด 18 วัตต์เข้าไปด้วยอีกอัน คือแบบไอ้ขับเด้ขับเด้อะไรอย่างงี้
ไม่ใช่ลำโพง ต้องบอกว่าจะได้ระบบสั่งงานด้วยเสียง
อ๋อระบบสั่งงานด้วยเสียง
เอาไปดูข้างหลัง อะไรอย่างนี้นะคะ
โอเคโอเคข้างหลังก็คือ เอามาข้างหลังก็จะมีเบาะหนังทั่วไปเอาคืนแล้วกัน
สระผม
ถ้าจะปรับขนาดนี้นะคุณมานอนกับผมเลยดีกว่า
พี่สามารถสระผมได้ สระผมได้นะคะนอก้จากที่ว่าจะนอนสบายๆแล้วสระผมได้ด้วย
โอ สุดยอดมีการบริการนวด
โอเค
เรียบร้อยออกไปข้างนอกผมฟู
เรียบร้อย
อ่ะคันนี้จะมีแอร์หลังด้วยนะครับนี่เป็นแอร์ข้างหลังเพราะคันนี้เป็นปี 2018 แล้วมีแอร์ให้ด้วยแล้วก็จะมีที่วางแก้วสองฝั่ง ดับเครื่องทำไมล่ะ
หนูเสร็จแล้วหนูจะออกแล้วให้พี่พูดต่อ
โอ้โหกำลังร้อนเลย เพิ่งจะเย็นได้แป๊บเดียวแล้วก็จะได้เบาะหนังเท่านั้นเองแล้วก็มีที่วางแขน นี่มีช่องใส่แก้วให้อีก2อัน ค่อนข้างสบายครับกว้างขวางอยู่ไป มีเท่านี้แหละ อีโคคาร์ไม่มีว่าอาเกะเขาไปเตรียมพร้อมข้างหลังแล้ว
ใช่นะคะ
ไปสิ
ด้านหลังนะคะให้ดูก่อน ตรงนี้นะคะก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะมีกล้องมองหลังเห็นไหม แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะคะมีครีบฉลามด้วย
มีคีบฉลาม เสาอากาศ
<laughs> นะคะมาดูด้านใน
นี่
ตรงนี้เขาก็แต่งอะไร
มาดูด้านใน อันนี้เป็น
เขาติดมา
กันรอยครับกันรอยของกันมันจะเป็นสติกเกอร์กันรอยของเขาติด
เวลาที่แบบเขายกของเราจะเผื่อผ่านตรงนี้แล้วเป็นรอยขูด
ใช่ เขาติดเป็นลาย Kevlar ให้แต่ถ้าคุณไม่ชอบเดี๋ยวก็ลอกออกได้ครับไม่มีปัญหาอะไรข้างในค่อนข้างแหวกข้างในค่อน
นะคะ ใช่
โอ๊ย
ค่อนข้างกว้างขวาง นะคะ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่ไม่ได้เล็กนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งห้องผู้โดยสารหรือว่าจะเป็นพื้นที่ในเรื่องของการเก็บสัมภาระ
ใช่แล้ว เอาล่ะอ่ะ
นะคะสำหรับใครสนใจ
ใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่บอกไปยังมีกล้องมองหลังด้วย
บอกแล้วค่ะ
ใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage เราได้เลยครับ J Motor ปิดไม่ได้
นะคะ ใช่แล้ว
J Motor หรือจะเป็นที่ Line @JMotor ก็ได้ครับหรือจะเป็นที่เบอร์ 0611199789 ครับโอ้แสงเดือนตามาก
ใช่แล้วนะคะย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักหนึ่งรอบสำหรับเดือนนี้ค่ะโปรเดือน8ปังปังปังค่ะนะคะจองรถตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7ค่ะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 888 บาทค่ะ แต่พิเศษใครอยากผ่อนนะคะจาก 2,888 บาทอยากผ่อนเพียงแค่ 8 บาท
ใช่
นะคะคุณสามารถที่จะส่งใบจองนะคะมาร่วมสนุกกับทางเราได้ในวันที่ 8 เดือน 8 นะคะในการไลฟ์สดนะคะ
วันที่ 1ถึง7เนี่ยมาจองรถไว้ก่อนแล้วก็เก็บใบจองไว้ครับพอวันที่8เนี่ยเราสองคนเริ่มไลฟ์เนี่ยคุณก็เริ่ม
ค่ะ
เราส่งสัญญาเนี่ยคุณก็ส่งใบจองเข้ามาได้เลยคุณก็จะได้โปรโมชั่นผ่อน8 บาท
ส่งสัญญาณไง
ปังๆกันไปเลยส่งสัญญาณ ต้องแบบว่า
ส่งมา ส่งมา
ส่งมาอันนี้อะไร
ส่งมา
เก๋กว่าเก๋กว่า
ใช่ นะคะ
ไป
อ่ะมานะคะหรือใครอยากดูเป็นแบบสีอื่น
สีอื่นก็มี
รถอื่นนะคะแต่ว่าเป็นตัว Suzuki Ciaz ก็มีเช่นเดียวกันก็ลอง
ใช
inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะอ่ะ
่ ใช่แล้วอ่ะ
มาดูกันต่อเลยเฮ้ยคันนี้ไม่ค่อยเห็นน่ะ
เราดูรถซีดานไปละคันไหน
คันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็น รถที่เพิ่งมาใหม่เลย ไม่ค่อยเห็นมากเห็นน้อยมาก นั่นก็คือFord Escape 2.3 XLT ปี 2012 ขาวเนียนกิ๊บ
หนูอ่ะ
นะรถ
หนูอ่ะ รถ อ่ะนะคะเดี๋ยวคันนี้เราจะให้พี่อาจเป็นคนอธิบายเพราะว่า
ไอ้ยะ
เอาจริงน้องเก๋ก็ไม่ค่อยถนัดคันนี้
คันนี้เป็นอะไรเนี่ยคันนี้เหมือนจะเป็น SUV
ข้างหลังเอาไว้แบบใส่ของ
ย่อมๆข้างหลังบนหลังคาครับบนหลังคามีที่
เหมือนอารมณ์รถแบบประมาณแบบนี้เห็นแบบเวลาไปบุกไปเที่ยวขึ้นเขาตั้งแคมป์บ่อยๆนะ
ใช่เหมือนแบบขนของไปเที่ยวจริงๆไม่ค่อยได้ใช้หรอกข้างบนเลยเชื่อผมเถอะถ้าไม่ได้ขนเยอะจริงๆนะ
สายลุยอ่ะ อ่าฮะเป็นรถสายลุย
มีซันรูฟด้วยพี่
สายลุยอะไรนะ
อะไรนะ
ซันรูฟปะ
ใช่ใช่คันนี้
ว้าย
มีซัน
ว้าว
มีซันรูฟด้วย
รูฟด้วย ถึงจะปีเก่า 2012 แต่มีซันรูฟด้วยนะครับ
จ้า ใช่แล้ว
ลองไปดูข้างในดีกว่า
ไปดูกันดีกว่าไป ไฟเลี้ยวเขาใหญ่มาก
คันนี้เนื่องจากยังเป็นปี 2012 อยู่กุญแจยังเป็นกุญแจ central lock ปกติมีรีโมทแล้วก็กุญแจสตาร์ท แต่คุณจะได้มาเนี่ยคือเสียงอะไร
หนูเอง
เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับอยู่ด้านล่างนี่เลยนี่ มันจะเป็นแบบพวงมาลัยรุ่นดั้งเดิมของ Ford นั่นแหละแบบนี้แหละมา มีเสียงด้วยสุดยอด นี่สตาร์ทติดชึ่งชึ่งคันนี้ปิดประตูก่อน เพื่อความคมชัดของการถ่ายภาพ มีวิทยุมาให้ปกติครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะ เห็นไหมถึงจะเป็นปี 2012 แต่แอร์ดิจิตอลนี่เหมือน Ciaz คันเมื่อกี้เลยเล็กๆปรับได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ เร่งแอร์เร่งแอร์หน่อยร้อนเฮ้ยแอร์เย็นว่ะเย็นสุดๆเลยบอกตรงปรับด้วย โอ้โหตากล้องเอาหน้าอังแอร์เลยบอกเย็น
ไม่ถึงหนูเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่ถึงเลยอ่ะ
อ้าวเฮ้ยข้างหลังมีแอร์ไหมไม่มี
ไม่มี
อันนี้ส่องไป ส่องไปส่องไป
นี่เป็นรถ5ที่นั่ง
คันนี้เป็นรถ5ที่นั่งโอเค
5ที่นั่งค่ะ
คันนี้เป็น5ที่นั่งครับแอร์แบ็กคู่หน้าเบาะหนัง
แล้วก็คู่หลังค่ะ
แล้วก็คู่หลังด้วยคู่หลังต้องเป็น Ford Plus เก๋นะครับเป็นรุ่น Ford Plus มีชั้นวางของมีที่วางแก้วให้ด้วย แล้วก็นี่มีที่วางแก้วข้างหน้าไม่มีอะไรมากครับคือมันเป็นรถรุ่นแบบปี 2012 อ่ะคือมันจะมีแบบอะไรเรียบๆง่ายๆแหละมีช่องใส่ CD MP3 อะไรอย่างนี้ก็คือเอาว่าแบบเป็นแบบรุ่นประหยัดอ่ะ สามารถแบบว่าเอ้ยใครอยากได้แบบฟอร์ดที่แบบว่าเป็นรุ่นคลาสสิกหน่อยปี 2012 อะไรเงี้ยก็เอาคันนี้ไปเลยแนะนำครับเพราะว่าคุณจะได้ซันลูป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 เฮ้ยกระจกดูใสมาก โอ้โหสว่างเวอร์
อืม
นี่มีซันรูฟเปิดให้ดูด้วย นี่
อันนั้นอะไรอะคะ
ฮะ
ขึ้นไปร้องเพลง
อันนี้อ่ะ
ไมโครโฟน
อันนี้เสาอากาศไว้เสีย
เนี่ยไม่อ่านเราขึ้นไปร้องเพลงเลย
แสบตาปิดดีกว่าไม่ไหวแล้ว อ้าว เป็นซันรูฟนะครับเปิดให้ดูเฉยๆพอละแสบตาแดดแรงวันนี้ คุณเก๋ข้างหลังเป็นไงบ้างนั่งสบายไหม
ข้างหลังนะคะก็ ถือว่าโอเคนะนั่งสบายค่ะมีที่วางแขนที่แบบสามารถเก็บแล้วเอาลงมาอย่างนี้ได้ค่ะด้านหลังก็จะมีลำโพงสองตำแหน่ง ถ้าด้านหลังนะคะโซนด้านหลังแล้วก็ตรงนี้กล้องแพนเห็นไหมเอ่ยสามารถที่จะแบบเปิดออกมาปุ๊บแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้สองที่นะคะนี่เลย ก็ถือว่าโอเคนะใครที่แบบอยากได้รถห้าที่นั่งที่มีในส่วนของพื้นที่เก็บของต่างๆด้านหลังเยอะนะคะคันนี้ก็ถือว่าโอเคตอบโจทย์เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะว่าพื้นที่ในเรื่องของการเก็บสัมภาระเขาจะเยอะขนาดไหน
น่าจะเทียบได้กับ CRV ป่ะแต่อาจจะใหญ่กว่าหน่อยนึง คันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ แต่ว่าโอ้โห เปิดมาแล้วข้างหลังค่อนข้างกว้างนะ
ใช
กว้าง่เลยเป็นรถแบบมันมีอะไรซ่อนไว้ข้างล่างหรือเปล่า ไม่มี เป็นที่เก็บเฉยๆคือเก็บของได้ค่อนข้างกว้างครับมีที่วางของอะไรอย่างนี้ใส่ของได้ เป็นรถห้าที่นั่งที่แบบว่าผมว่ามันใหญ่กว่า CRV อีกนะ
ใหญ่กว่าในเรื่องของพื้นที่เก็บของอะไรต่างๆมีเซ็นเซอร์หลังด้วย
ใช่ได้เครื่อง 2.3 ด้วย ใช่แล้ว ระบบไฮดรอลิก ไปไม่มีอะไรมากไม่รู้จะพูดอะไรเยอะมีเซ็นเซอร์ด้วยนี่
ใช่ ใช่ค่ะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะเหมือนกันถ้าเกิดใครสนใจและจองรถตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 ค่ะทุกคนค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะและที่สำคัญคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2,888 บาท
18 บาท
ถ้าร่วมสนุกค่ะนะคะนำใบจองนะมาร่วมลุ้นใน คลิปไลฟ์สดของเรา
วันเสาร์หน้า
เสาร์หน้า 8 เดือน 8 นะคะคุณมีสิทธิ์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ
8 เดือน 8 ครับ
8 บาทเท่านั้น
8 บาท
นี่
มาร่วมสนุกกันเยอะๆครับผม
ใช่แล้ว
อยากให้มีรถขับกันแบบสบายๆผ่อนง่ายๆช่วงโควิด
ผ่อนง่ายๆไม่ต้องใช้เงินดาวน์เก็บเงินก้อนไว้ใช้ยามฉุกเฉินได้นะ
เอาเงินไป
นะคะ
ทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลย
ใครสนใจก็ inbox มาได้เลยนะคะ ที่ Facebook ของเราหรือทักมาได้ที่ Line @JMotor หรือโทรมาได้ที่หมายเลขนะคะ
0611199789คุณจะเดินตัดไปทำไมยังไม่เข้าใจตัดกล้องไปตัดกล้องมาอ่ะเมื่อกี้เราดูฟอร์ดไปแล้วรถ5ที่นั่งทีนี้เรามาดูรถ7ที่นั่งกันบ้างดีกว่า
นี่
ขยายขึ้นมาอีกเป็นแบรนด์ซูซูกิเหมือนกันอยากจะ present มากเลยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้บอกพูดเสร็จยังไม่ได้ดูรถเลย
ใช่ใช่ค่ะ Suzuki Ertiga
อ๋อเป็น Ertiga นะครับ GL ใช่ไหมเนี่ยใช่ GL 1.4 อันนี้เป็นเครื่องที่เล็กลงมาเป็นเครื่อง 1.4 GL
รถปี 2016 ค่ะ
ลองดูให้กล้องแพนโฉมหน้ามันก่อน
สีขาวด้วย
สีขาวเหมือนกัน
เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่แบบ ผู้หญิงก็ขับได้อะรูปทรงกระทัดรัดอะขับขี่สะดวกใช่
จริงเหรอ ไม่เชื่อ
อือหือ
ไหนลองดูซิ
มา แล้วพาไปเที่ยวค่ะ
ไป โอ้โห
ด้านในอ่ะจะบอกว่าชอบในเรื่องของดีไซน์เบาะของเขานะ ดีไซน์เบาะของเขาเป็นแบบ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ertiga ของเขาเลยค่ะ ซึ่งลายแบบนี้ที่ไหนไม่มีแน่นอนนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีเบจนะคะ แล้วก็ ตัว เบาะนะคะ หรือว่าตรงประตูด้านข้างเนี่ยเขาก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ ตัวนี้ โดยพื้นฐานทั่วไปก็จะมีพวกวิทยุ FM ต่างๆค่ะ แล้วก็กุญแจจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ จริงด้านหน้าไม่มีอะไรนะ เน้นในเรื่องของการใช้งานแล้วก็จุนะคะบรรทุกคนเวลาแบบไป เที่ยวต่างๆได้นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งเป็นรถครอบครัว บางทีแบบสามารถแบบขับรถนะคะคุณแม่อาจจะแบบขับรถพาน้องๆหนูๆไปส่งโรงเรียนได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนข้างหลังครับก็จะเป็นเบาะเหมือนข้างหน้าแหละลายเดียวกันถ้าทำคนละลายก็แปลกอยู่มีที่วางแขนแบบ
อืม
ค่อนข้างแบบโอเคอยู่นะเดี๋ยวปรับเบาะก่อนนี่มันจะนั่งประมาณนี้แล้วที่วางแขนมันอยู่ประมาณนี้ข้างหลังครับข้างบนเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นมีแอร์รางให้4ช่องเลยนะแถมปรับระดับได้ด้วย นี่ปรับตรงนี้กล้องอาจจะยังมองไม่เห็นไม่เป็นไร
จะชอบบอกเขาสวย
ใช่ส่วนตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าครับแล้วมันจะมีแบบลวดลายเป็น limited ของเขาของ Ertiga เลยข้างหลังค่อนข้างนั่งสบายครับผมทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู ที่เบาะที่นั่งที่6ที่7กันดีกว่า ลงไม่ได้ซะงั้น พอมาดูด้านหลังเนี่ยคันนี้เนี่ยจะยังไม่ได้กล้องมองหลังนะ
แต่ว่ามีเซ็นเซอร์
แต่ว่ามีเซ็นเซอร์ให้แล้วก็นี่จะเป็นแบบว่า เบาะที่ยังไม่ได้พับถ้าพับลงไปแล้วเนี่ยมันจะราบเรียบไปเลย โอ้โห
ทำไมคุณไม่เก็บที่วางแขน
อ่ะเอาเท่านี้แหละ อ๋อมันยังลงได้อีกนะคือจริงๆมันยังลงได้มันจะลงราบเรียบลงไปเลยคือถ้าพับจริงๆจังๆแล้วอ่ะมันจะราบเหมือนเก๋ไม่มีหน้าอกอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
เผอิญมี
อ๋อโอเคจ้ะ ติดเลทซะงั้น
อ่ะ
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะในจากที่เราดูกันมาแล้ว4รุ่น
ใช่ครับ
นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราย้ำกันอีกสักหนึ่งรอบสำหรับลูกค้าท่านใด
อะไร อะไร
ลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะอยากเข้ามาชมตัวรถจริงเนี่ยสามารถเดินทางมาได้เลยค่ะนะคะโชว์รูมของเรา J Motor Trade จะอยู่ที่ตลาดรถยนต์ AP ศรีนครินทร์
ใช่มุ่งหน้าจากบางนาไปอ่อนนุชนะครับเราจะอยู่เลยซอยศรีนครินทร์30มานิดนึง จะเจอกับตลาดรถยนต์ AP เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับเราอยู่กลางตลาดเลย
ใช่แล้วค่ะเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นแต่ถ้าเกิดว่าใครจะมานอกเหนือจากนี้ก็สามารถที่จะนัดกับทางเซลล์ของเราได้เลยค่ะ
นัดแอดมินไว้ก่อนทักเข้ามาก่อนทักที่ไลน์แอดก่อนก็ได้ครับเราจะได้เตรียมเซลล์เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการท่านลูกค้าทุกท่านที่เข้ามา
ใช่ ใช่แล้วค่ะย้ำโปรโมชั่นกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะกับโปรเดือนนี้โปรเดือน8ปังปังปัง เนี่ยค่ะเมื่อคุณจองรถค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7นะคะคุณจะ ได้รับสิทธิ์กับการผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 888 บาท
18 บา ท
และที่สำคัญเครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะรวมไปถึงกับซุปเปอร์โบนัสของเรา
ใช่ก็คือในวันที่8เดือน8นั่นเองนะครับก็คือ ทุกท่านทุกลูกค้าทุกท่านที่จองรถในวันนี้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยสามารถส่งใบจองเนี่ยมาให้เราได้ในช่วงไลฟ์สดของวันที่8เดือน8นะคุณก็จะร่วมสนุกก็คือจะได้ผ่อนเริ่มต้นเป็นจาก888บาทเป็น8บาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้วนะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูตัวรถกันได้ค่ะแล้วก็รวมไปถึงค่ะนะคะฝากในส่วนของช่องทางของเรากันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกับทางเพจ Facebook ของเราอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพจหรือว่าจะเป็นช่อง
ใช่
YouTube ค่ะนะคะกับ
อ่า
J Motor Trade ก็จะมีการแนะนำรถมีการ battle
อืม
นะมีการรีวิวก็สามารถเข้าไปดูกันได้แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย
ใช่
นะคะ
อ่ะ งงเลยพูดหมดเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ไม่ใช่ ยังไม่หมดนะ
เอามีอะไรอ่ะ
ยังไม่หมดนะคะแต่ก็ลืมเหมือนกันใครที่แบบว่าสนใจรุ่นอื่นนอกเหนือจากนี้
ใครที่สนใจรถอื่นนอกเหนือจากนี้ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นนี้สีนี้หรือว่าเป็นซูซูกิสีอื่นหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆที่ คุณอาจจะสนใจอยู่ลองทักแอดมินเราเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นที่ LINE แอดก็ได้หรือเป็นที่เบอร์ 0611199789 นะครับลองทักเข้ามาก่อนถ้าเรามีเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เราจะตอบกลับให้แล้วก็ส่งรูปให้ดูก่อนก็ได้แต่ที่แน่วันที่ 1 ถึง 7 เนี่ยรีบเข้ามาดูรถรีบเข้ามาจองก่อนเพราะเดี๋ยววันที่8เนี่ยเราจะได้ร่วมสนุกกันครับ
ใช่แล้วนะคะอย่าลืมนะคะมาจองรถกันเยอะๆนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะหมดหน้าที่ของเราสองคนลงแล้ว ไว้เจอกันมาได้ใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรรออยู่ต้องติดตามชมเลยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า